ครับก็สวัสดีคือเก่าพี่น้องพบกับช่อง ลุงทองเกษตรอินทรีย์ มื้อนี้กับพาพี่น้องมา ฉาบปูนเนาะครับผมแต่ก็ฉาบไปแล้วครับเมื่อวานนี้ นี่ ก็อยู่ ยังอยู่อีกสองแผงครับผมบ่ทันได้แล้วเนาะนี่ ยังอยู่ฝั่งนี้ครับผม ยังบ่ทันได้แล้ว ก็มื้อนี้ก็คงจะเสร็จอยู่พี่น้อง นะครับก็คงจะเสร็จอยู่มื้อนี้ ครับผมเมื่อคืนกับฝนตกกับบ่แห้งดอกพี่น้อง พอดินลายๆนี่ <laughs> นี่ดินลายๆนี่เนาะครับผม บ่ค่อยสิเปียกเนาะ ลุงทองก็สิได้มาฉาบปูนให้แล้วเนาะครับผมนี่ ข้างในห้องน้ำก็ยังอยู่แผงหนึ่งกับข้างนอกนี่ครับผม ก็ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องในเบื้องหลังจากที่มือก้อนนั้น ว่าสิมาฉาบแล้วติดธุระพอดีเลยบ่ได้ฉาบเนาะครับมื้อนี้ก็เลยสิมาฉาบให้แล้ว ก็เข้าไปเบิ่งภายใน น้องพี่น้อง ก็ไปเบิ่งข้างใน ข้างในก็เรียบร้อยหมดแล้วนี่ เหลือแต่ติดประตูพี่น้องเหลือแต่ติดประตูเนาะเนี่ยห้องน้ำเพื่อน นะครับผม ฝั่งนี้ก็สิมีบันไดลงมานี่แหละพี่น้องนี่ประตู นี่เห็นบันไดลงมามันนี่เนาะครับนี่ลงมาหา หม่องปลั๊กไฟ ห้องน้ำก็ยังอยู่ประมาณนี้แหละครับผม นี่ยังอยู่ซ้ำนี่ นะครับ ก็คงจะเสร็จอยู่นะครับก็คงจะบ่คำหรือสิคำ <laughs> อ่ะกะซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ครับผม ก็ขอสวัสดีครับ